สวัสดีครับ ผมแฟรงค์ภัคชนครับ และนี่คือรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ครับ ตอนนี้การค้นหาดาวดวงใหม่เดินทางมาถึงภาคสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คือภาคเหนือที่ที่เราค้นพบดาวดวงใหม่ประดับวงการบันเทิงมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นนิวจิ๋วเอ็มอรรถพลหรือเจ้าของซิงเกิลสุดฮอตในขณะนี้ อย่างซิงเกิลกลัวที่ไหนและรักนะคะบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันครับว่าผู้แข่งขันที่ภาคเหนือนั้นจะมีใครฉายแววเด็ดเข้าตากรรมการกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่คือการแข่งขันในภาคเหนือนะโอ้ยเจ้าเหนือมากันไปเลยเต๋อนะมากันนักแท้ๆเนาะถึงแม้ว่าพวกเขาจะมารวมตัวอยู่ที่นี่นับพันคน แต่สิ่งที่คนหลายพันคนเหล่านี้มีอยู่เหมือนกันก็คือความฝันและนี่เขากำลังจะมาก้าวตามความฝันของตัวเองในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเนทยุทธนาการนินครับ เดินแบบแล้วก็ ตอนนี้ขายกับข้าวที่บ้านด้วย คือตอนนี้ drop ไว้จบปี2จบปวสครับ คือฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน พ่อแม่ทำนาทำสวนทำนาครับ เชื่ออยากจะพิสูจน์ตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ
ชื่อนทค่ะนหนูทอทหารค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ค่ะ เรียนม.6 ค่ะ ที่โรงเรียนนานาชาติเกรซค่ะ
มีเครื่องดนตรีมาด้วย เพลงไหนชวนไหนชวน
Well, you done done me and you bet I felt it. Tried to be sure, but you're so hot that I melted. Fell right through the cracks, and I'm trying to get back. ขอบคุณค่ะ อันนี้เพลงง่ายๆ เพลง basic เลยมีสี่คอร์ด
ชื่อนิวค่ะอ๋อก็อยากพิสูจน์ตัวเองค่ะ เพราะว่าได้แต่เห็นได้แต่ดู ค่ะตื่นเต้นไม่เคยออกทีวีมาก่อน
ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
นิวพอแล้วลูก ไม่ไหวเลย เป็นคนร้องเพลงแล้วให้คนฟังนะ อารมณ์เสียมาก
ขอสอนเลยว่านิวอย่าใช้วิธีการร้องแบบนี้เพราะมันผิด มันสร้างความ กดดันให้กับคนฟังมาก
ทุกประโยคที่หนูร้องออกมาทุกเสียงที่หนูเปล่งมาพี่นะ พี่เหนื่อยมากเลยอ่ะ มันเหมือนแบบว่าจับฉันเนี่ยนะ มัดไว้กับเสาแล้วก็เอามือเนี่ยบีบคอฉันไว้อย่างเงี้ย บีบคอแล้วก็มึงก็ต้องฟังกูร้องมึงต้องฟังกูร้องต่อไปอย่างเงี้ย หนูนึกออกไหม
ก็ถ้าเปรียบเทียบนิวก็เปรียบเทียบเป็นนักมวยนะ อาจจะเป็นนักมวยที่คุณเรียนรู้วิธีเชิงชกอย่างสวยงาม แต่คุณขึ้นเวทีคุณชกไม่เป็นเลย แล้วคุณก็โดนน็อกเพราะว่าคุณไม่ได้ไปต่อเชิญครับ
เป็นไงคนที่ ไม่ได้ไปต่อ รู้สึกไง เสียใจ เสียใจเพราะอะไร
เพราะว่า อาจจะตั้งความหวังไว้สูงเกินไป
อยู่คนเดียวมากับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปอยู่นานแสนนาน ในหัวใจ ฉันเองยังคงต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย
แล้วทำไมมาติดกันอย่างนี้ล่ะอ๋อย
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที
จะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไป จนเหนื่อยใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้
ก็รักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทน ก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เลย ก็เดี๋ยวนี้คนน่ะใจดำก็เลยต้องเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำสุดท้ายต้องอยู่คนเดียว
ประกวดร้องเพลงเคยประกวดที่สยามทีวีครับ ก็ได้รางวัลที่หนึ่ง เราชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงด้วยครับ ก็ ลองดูเห็นในช่องเคเบิลช่อง X Channel ก็เลยอยากลองดูครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ยิมนาสติกครับ
ยิมนาสติกอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการมาแข่งขันเดอะสตาร์
อ๋อหลายอย่างครับผมว่าผมทำได้อะคือแบบหลายๆคนที่แบบผมดูมาหลายปีมากครับก่อนหน้านี้ก็คือ ผมว่าคือแบบ ผมน่าทำได้ดีกว่าพวกเขาอะ เอาตรงๆเลยนะครับ คือผมน่าทำได้ดีกว่าหลายๆคนนะครับแต่คือแบบว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ครับก็อยากพูดตรงๆผมไม่ใช่เป็นคนแบบว่ากวนโมโหอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมแบบเป็นคนตรงๆมากกว่าถ้าผมได้เข้าไปเนี่ยและคือได้มีโอกาสฝึกมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยผมว่าผมจะเก่งขึ้น คือไม่ใช่แบบว่าผมก็ไม่ได้อยากแค่หยุดแค่เดอะสตาร์อย่างเดียวผมอยากจะดังระดับโลก
ดังระดับโลก
ใช่ครับนักร้องเมืองไทยที่ไปดังระดับโลกยังไม่มีสักคนเลยผมขอเป็นคนนั้นละกันครับ
ตื่นเต้นไหมกับการประกวดครั้งนี้กับการแข่งขัน
ตื่นเต้นนะคะก็เป็นธรรมดาแล้วที่คนจะตื่นเต้นนะคะ เพราะ คนเยอะแล้วก็ถ้าเกิดได้อย่างเงี้ยชีวิตมันก็จะแบบเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะคือแบบมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนชพนายังกูลนะคะตอนนี้อายุ17ปีค่ะกำลังศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติเกรซที่เชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะเป็นสาวเชียงใหม่เจ้า
เจ้าพูดภาษาอังกฤษได้ดี
ได้ค่ะพูดภาษาอิตาเลียนได้ด้วยค่ะ
เห็นบอกในนี้พูดได้ตั้งกี่ภาษาสี่ร้องเพลงได้สี่ภาษา
ใช่แต่พูดได้แค่3ค่ะ
ก็คือไทย
อังกฤษแล้วก็อิตาเลียนใช่
สี่ภาษาร้องเพลงอะไรได้บ้างสี่ภาษา
มีอังกฤษไทยอิตาเลียนแล้วก็โปรตุเกสค่ะ
โอเคแล้วเห็นบอกก็แต่งเพลงได้ด้วย
ใช่แต่แต่งเพลงเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ที่เตรียมมาจะร้องเอามา
เวลาไม่ช่วยอะไร หากใจฉันยังละเมอ ยังคงรักแต่เธออยู่เสมอทุกวัน
นด lively มาก
ขอบคุณค่ะ
นดเป็นคน lively มากวันนี้ที่นั่งมาทั้งวันเลยเนี่ยนะแม้กระทั่งผู้ชายเข้ามานะยังไม่ชื่นชมเลยไม่กระแดะไม่ดัดจริต ตรง
ก็เป็นเทรนไทยไงคะ
ไม่จริงอ่ะร้องออกมาสำเนียงฝรั่งมาก
ใช่บอกว่าเทรนไทย
อย่ามา
เช่นจะเชื่อ
เรียนนานาชาติตั้งแต่เด็กนะคะที่เรียนมามันก็เป็นแจ๊สมันก็เป็นฝรั่งนะคะมัน
พร้อมจะโชว์ยัง
ได้ค่ะ
มา
Oh, honey, don't you worry, you will be just fine. We're walking on this road together. I understand what's on your mind. Do, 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 do. ขอบคุณค่ะ
Character เขาแปลก ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะอยู่ในเด็กไทยรู้ไหมมันมีความกล้ามันมีเสน่ห์มันมีมุมมองที่เป็นกึ่งสากลกึ่งไทยคือเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กไทยคุณไม่ใช่เด็กไทยเลยนะวิธีการพูดวิธีการ present น่ะแต่เด็กไทยต้องเป็นแบบนี้แล้วก็พี่ชอบความสดใสชอบสไตล์ชอบเสน่ห์ชอบวิธีการร้องวิธีการ present ไม่มากไม่น้อยแล้วน่ารักแล้วเหมาะกับวัย พี่บอกเลยนะว่า คะแนนเธอวันนี้เธอที่หนึ่ง สำหรับพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค มันไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่ายินดีด้วยคุณได้ไปต่อพรุ่งนี้เจอกัน
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าได้พบกับหนุ่มคนนี้แน่นอนสักครู่เดียว
มั่นใจครับไม่ตื่นเต้นเลยผมไม่มีความตื่นเต้นเลยผมจะกลัวเขาทำไม ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ไปต่อนะครับผมก็ยังมีได้เก็บความรู้นั้นไปพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปประกวดที่เยอรมัน
และตอนนี้เราไปติดตามการแข่งขันอันเข้มข้นที่ภาคเหนือกันต่อเลยครับ